สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผม กำลังจะแพ็คนะครับกำลังจะแพ็คอ้อยด่างนะครับ เป็นอ้อยด่าง2สายพันธุ์นะครับ ก็เมื่อวานก็มีคนที่สนใจนะครับ อยากได้แล้วก็ สนใจนะ <laughs> สนใจอยากได้จะนำอ้อยด่างไปปลูกนะครับ อ้อยด่างที่ผมมีก็จะมีด่างญี่ปุ่นนะครับ มีสิงคโปร์ลายไผ่นะครับ แล้วก็ ด่างแดงอินโด แล้วก็เบลลี่พุดด้านะครับ มี4ชนิดนะครับ อ้อยด่างที่ผมมีนะครับ คราวนี้ เขา คนที่อยากได้นะก็สนใจที่อยากจะได้ ด่างญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมันหายากนะครับ เนี่ยก็คือเนี่ยตรงนี้นะ2ถุงนะ2ต้นนะครับ ก็ซื้อไป2ต้นนะ1 2นะครับ นะซื้อไป2ต้น แล้วก็อยากได้ สิงคโปร์ลายไผ่2ต้นเหมือนกัน แต่ต้นใหญ่แล้วนะนี่นะ นี่ แต่ อันนี้จะราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ จริงๆแล้วเขา ซื้อผมไปเนี่ยเขาสามารถไปขายได้ในราคาที่หลายเท่าของราคาที่ซื้อผมไปเลยนะครับ อ้อยด่างญี่ปุ่นนะนี่ฮะ เห็นลายไหม ครับ ผมขายเข้าไปในราคาที่ไม่แพงมากครับไม่ถึงพัน นะครับต้นหนึ่งไม่ถึง1,000 บาทนะครับ หลักร้อยนะครับ นี่ อันนี้แต่ ด่างญี่ปุ่น2ต้นนี้นะจะแพงกว่าสิงคโปร์ลายไผ่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดนี้ ประมาณอาจจะไม่ประมาณนะทั้งหมดนี้ 1,700 บาทนะครับ4ต้นนี้ 1,700 บาท อ้อยด่าง มันมีราคาที่ค่อนข้าง สำหรับกลุ่มผู้ปลูกที่ชอบนะครับที่ชอบเขาไม่ค่อนข้าง เขาจะไม่ค่อยเกี่ยงเรื่องราคาเท่าไหร่ นะครับแต่ผม ก็ ขายเขาไม่ได้แพงนะไม่ได้แพงเหมือนที่ ถ้าหลายคน <laughs> ขายนะครับ ผมไม่รู้คนอื่นขายแพงมากแค่ไหนแต่ว่าเห็นราคาในที่ขายกันในกลุ่มแล้วอ่ะ มันแพงมากสำหรับผมนะมันแพงมากแต่นี้ผม แบ่งปันไปในราคาที่ ไม่ได้ถือถ้าเป็นราคาของไม้ด่างนะครับไม่ได้ถือว่าแพงเลยนะครับไม่ได้ถือว่าแพงเลย สิงคโปร์ลายไผ่นะครับ เห็นลายไหม ใบยังเป็นลายเลยเห็นไหม ใบลายแล้วก็ เดี๋ยวป้องเขาจะลายนะครับ นี่สิงคโปร์ลายไผ่ เห็นเส้นลายไหม เริ่มจะมีความลายจากใบขึ้นมาแล้ว เขาลายทั้งลำครับลายทั้งใบลายทั้งลำ ทุกอย่างลายหมดเป็นเส้นนะเป็นเส้น ส่วนอันนี้ ด่างญี่ปุ่นนะครับมันมีชื่อเรียกอยู่แหละแต่ผมเรียกแบบว่าให้จำง่ายแล้วกัน ด่างญี่ปุ่นมันก็มีหลายพันธุ์นะแต่ผมเรียกไว้ ผมเรียกด่างญี่ปุ่นให้จำง่ายๆนะครับ ก็ลายค่อนข้างสวยนะครับ แต่เนี่ยผมชำมาแล้วไงมันจุลินทรีย์มันเริ่มย่อยใช่ไหมมันก็จะเริ่มจางลงไปนะครับลำมันจริงๆแล้วมันจะเป็นลาย เหลืองตัดเขียว นะเป็นลายเหลืองตัดเขียว แต่ลายอ่ะจะต่าง ลายเหลืองจะกว้าง ลายเหลืองจะกว้างแล้วลายเขียวจะเป็นเส้นแคบกว่านะครับ ส่วน สิงคโปร์ลายไผ่มันไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ละ มันจะเป็นเส้นๆผมเคยเอารูปให้ดูอยู่นะผมเคยเอารูป ผมเคยทำคลิปลง YouTube อยู่นะ แล้วก็เป็นเอาภาพหน้าปกแปะไปว่าเป็น หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะแพ็ค ต่อนะครับใครที่สนใจก็ สำหรับอ้อยด่างญี่ปุ่นนี่คือผมแบ่ง จริงๆผมอยากจะให้แค่ต้นเดียวแหละแต่ว่าเขาอยากได้สองก็แบ่งก็แบ่งสอง แบ่งสองก็แบ่งคราวนี้ ผมก็จะเหลืออยู่ 2-3 ต้นเองเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำพันธุ์ก่อนนะครับ ส่วนสิงคโปร์ลายไผ่ผม มีประมาณนึงนะครับมีประมาณนึงนะครับถ้าใครอยากจะแบ่งเดี๋ยวรออีกสักหน่อยเดี๋ยวรอให้มันโต ให้มันแบบแข็งแรงนะครับในการแพ็คแล้วก็ขนย้ายแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้มันจะมีต้นที่โตกว่านี้ก็มี ต้นที่โตกว่านี้ก็มีแล้วก็ต้นที่เล็กกว่านี้ก็มีนะครับอันนี้ผมคัดเลือกที่มันกำลังพอเหมาะนะครับ จริงๆแล้วอ่ะผมสามารถขายได้ราคาสูงกว่าที่ผมขายในวันนี้อีกนะแต่ พี่แกอุดหนุนตัวนี้แล้วไง <laughs> พี่แกซื้อ สองตัวเนี้ยสองต้นเนี้ยก็1,000 กว่าบาทแล้วก็ผมก็เลยอ่ะเป็นราคาที่แถมไปนะครับ จริงๆแล้วมันขายได้แพงเพราะว่าต้นมันโตแล้วนะสิงคโปร์ลายไผ่แต่ก็ถือว่าแถมไป ถือว่าแถมไป สมนาคุณ นะ สองต้นนี้ราคาไม่สูงเท่าต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ผู้ขายโอเคผู้ซื้อโอเคก็คือ สิ้นสุดนะครับก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดสำหรับการค้าขายไม้ประดับ นะครับการค้าขายไม้สวยงามนะครับ โอเคครับงดดราม่านะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคล เหมือนผมแหละ อ้อยคั้นน้ำแพงแค่ไหนผมก็เสาะหาซื้อถูกไหม อันนี้เหมือนกันคนที่ชอบไม้ด่างเขาก็เสาะหาซื้อเหมือนกัน <laughs> อารมณ์เดียวกันเลย อ้อยคั้นน้ำเข้าตาแล้วเป็นพันผมก็ยังหาซื้อ ก็นั่นแหละอารมณ์เดียวกันนะครับแต่ว่าความชอบเนี่ย ต่างชนิดกัน ต่างประเภทกัน ผมเสาะแสวงหาอ้อยคั้นน้ำทุกสายพันธุ์ ที่มีอยู่เท่าที่ผมจะหาได้ คนที่มาซื้อผมเขาก็เสาะหา อ้อยด่าง อ้อยประดับอ้อยสวยงามที่เขาหาได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเจอใหม่ครับสวัสดีครับ